ดราม่าเปิดเพลงไหมไทยดังไปนิดเกือบมีเรื่องกลางถนน เพลงไหมไทยเกือบพาคนตีกันหนุ่มซิ่งมอเตอร์ไซค์ร้องเพลงเจอชายปริศนาถามมึงตะโกนอะไร ข่าวเด่นวันนี้ทำเอาโลกโซเชียลฮาลั่นปนหวาดเสียวเมื่อคลิปไวรัลของหนุ่มรายหนึ่งกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ร้องเพลงลูกทุ่งสะแบงพลัดถิ่นของไหมไทยหัวใจศิลป์อย่างเพลิดเพลินแต่กลับเจอชายปริศนาขี่รถมาประกบถามเสียงแข็งว่ามึงตะโกนอะไรเกือบจะงานเข้า รายงานข่าวระบุว่าคลิปดังกล่าวถูกโพสต์โดยผู้ใช้ TikTok ชื่อบัญชีแต่เนื้อห้าสิบห้าซึ่งเผยให้เห็นเหตุการณ์สุดระทึกบนท้องถนนเจ้าของคลิปกำลังขี่รถจักรยานยนต์อย่างสบายอารมณ์พร้อมกับร้องเพลงลูกทุ่งยอดฮิตของไหมไทยหัวใจศิลป์ แต่แล้วจู่ๆก็มีชายอีกคนขี่รถจักรยานยนต์มาประกบข้างพร้อมถามเสียงแข็งด้วยความไม่พอใจว่ามึงตะโกนอะไรทำเอาเจ้าของคลิปถึงกับตกใจแต่ก็พยายามอธิบายกลับไปอย่างใจเย็นว่าร้องเพลงเฉยๆครับพี่ เพลงกรูเกือบพาคนตีกันไหมไทยหัวใจศิลป์ถึงกับขำ ใบหน้าเปิ้นน้ำตาแห่งความสุข แต่เรื่องไม่จบแค่นั้นเพราะชายปริศนายังคงพูดจาหาเรื่องต่อเนื่องจากคิดว่าหนุ่มเจ้าของคลิปตะโกนด่าหรือหาเรื่องจนมีการถามถึงบุพการีทำเอาเจ้าของคลิปต้องพยายามขอโทษเพื่อไม่ให้เรื่องลุกลามบานปลายก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะขับรถออกไปพร้อมแจกกล้วยให้หนึ่งดอกเป็นของแถมท้ายเหตุการณ์ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจเจ้าของคลิปได้ลงคลิปก่อนเกิดเหตุไว้ด้วยเพื่อพิสูจน์ว่าเขากำลังร้องเพลงอยู่จริงๆและเป็นเพลงลูกทุ่งของไหมไทยหัวใจศิลป์เต็มๆไม่ได้ตะโกนโวยวายตามที่ถูกเข้าใจผิด งานนี้เรื่องราวสุดป่วนไปถึงหูไหมไทยหัวใจศิลป์เจ้าของเพลงต้นฉบับจนเจ้าตัวถึงกับต้องแชร์คลิปดังกล่าวลงหน้าเพจพร้อมแคปชั่นสุดฮาว่า สะแบงพลัดถิ่นเพลงกรูเกือบพาคนตีกันบาดหนีมารึงบ่มีเพลงสิตีกันแล้วติกรูจะบ้า ทำเอาชาวเน็ตแห่แชร์และคอมเมนต์กันสนั่นบ้างก็ขำในความเข้าใจผิดบ้างก็แซวว่าแค่ร้องเพลงก็เกือบงานเข้าโชคดีที่เรื่องไม่บานปลายกลายเป็นคดีใหญ่ ซึ่งเป็นบทเรียนว่าร้องเพลงดังบนถนนอาจจะต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ